วัดยานนาวาจัดโครงการปฏิบัติธรรมหลักสูตรเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม เป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรม หลักสูตรเพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระครูอาทรประสิทธิโสพล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา พระเถระ แม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้า หัวหน้าสถาบันแม่ชีวัดยานนาวา ผู้ปฏิบัติธรรมร่วมในพิธี พร้อมรับฟังสัมโมทนียกถา ด้านพระครูอาทรประสิทธิโสพล ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวา ในฐานะหัวหน้าพระวิปัสสนาจารย์กล่าวว่า โครงการปฏิบัติธรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งยังเพื่อเผยแผ่กิจกรรมของวัดยานนาวาให้เป็นที่รู้จักกว้างขวาง และเป็นที่แพร่หลาย ส่งเสริมให้เกิดการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตามหลักสติปัฏฐานสี่ เกิดความรักความสามัคคี ในสถาบันครอบครัว และสถาบันชาติ ศาสนา ตลอดจนปลูกฝังศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรมอันดีงามให้กับคนในสังคม เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา และสันติสุข กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก